สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
เป็นผู้หญิงเวลาชอบใครก็ลำบากสักหน่อยนะครับจะเข้าไปจีบก่อนก็กลัวจะดูไม่ดีจะอยู่เฉยๆรอให้เขาเข้ามาจีบมีหวังก็อาจจะโดนคนอื่นตัดหน้าไปได้แล้วจะทำยังไงล่ะครับวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีวิธีอ่อยแบบเนียนๆไม่ต้องออกแรงเยอะแต่ได้ผลชัวร์ๆแล้วส่วนข้อมูลจะมีอะไรบ้างนั้นลองตามเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับใน 5 วิธีอ่อยแบบเนียนๆผู้หญิงแบบนี้แหละที่ผู้ชายแพ้ทางนะครับ เรามาดูกันที่ 1. ยิ้มหวานเสน่ห์ ยิ้มแบบไม่ได้เสแสร้งยิ้มของผู้หญิงอารมณ์ดีมองโลกในแง่บวกยิ้มแบบนี้เองทำให้โลกดูสดใสผู้ชายที่อยู่ใกล้ๆหรือถ้าผ่านมาเห็นก็จะกระชุ่มกระชวยหัวใจตามไปด้วยสักวันจะหลงรักรอยยิ้มของคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะครับ 2. เล่นกับเด็กหรือว่าสัตว์ไม่จำเป็นต้องทำตัวหวานเหมือนเป็นนางงามแต่ก็ไม่ควรแสดงท่าทีรังเกียจการเล่นกับเด็กหรือว่าสัตว์บ้างจะทำให้คุณดูเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยนดูจิตใจดีละมุนละไมดีต่อใจผู้ชายมากๆเลยนะครับ 3. คุยเก่ง หมดยุคของสาวขี้เหนียมอายแล้วนะครับอย่ามัวแต่รอให้เขาชวนคุยบรรยากาศจะจืดเปล่าๆคุณควรเป็นฝ่ายชวนเขาคุยบ้างผู้หญิงอัธยาศัยดีใครๆก็อยากเข้าใกล้จริงหรือเปล่าล่ะครับ 4. ออกกำลังกายผู้ชายส่วนใหญ่ชอบผู้หญิงที่หุ่นดีแต่ไม่ใช่ผอมแห้งแรงน้อยการที่เขาอาจจะเห็นคุณในชุดออกกำลังกายบ้างอวดรูปร่างที่เฟิร์มกระชับจะทำให้เขารู้สึกว่าคุณดูเซ็กซี่น่ามองโดยไม่จำเป็นต้องแต่งตัวโป๊ยั่วยวนเลยนะครับ 5. ปล่อยเซอร์คุณไม่จำเป็นต้องดูเป๊ะตลอดเวลาจนผู้ชายประหม่าต้องปล่อยตัวเองให้ดูมีมุมสบายๆบ้างชิลๆอะไรทำนองนั้นนะครับอาจจะมีบางวันที่ผมยุ่งๆฟูๆแต่ไม่ถึงกระเซาะกระเซิงนะครับแล้วค่อยๆใช้มือเสยผมเพราะบางครั้งที่คุณสาวๆเอามือเสยผมแล้วก็หันหน้าไปมองเขาผ่านสายตาเล็กน้อยก็ดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนะครับ เห็นไหมครับสำหรับ 5 วิธีอ่อยแบบเนียนๆผู้หญิงแบบนี้แหละที่ผู้ชายแพ้ทางนะครับบางคนนะครับอาจจะบอกว่าขึ้นอยู่กับหน้าตาแต่จริงๆแล้วผู้หญิงทุกคนมีเสน่ห์ในแบบของตัวเองอย่าดูถูกตัวเองด้วยการบอกว่าตัวเองไม่สวย ผู้หญิงไม่สวยแต่มีแฟนดีๆเยอะแยะไปนะครับคุณต้องรู้จักดึงจุดเด่นของตัวเองออกมารับรองยังไงก็มีอย่างที่หวังแน่นอนนะครับอย่างไรก็ดีท่านผู้รับฟังข้อมูลนี้แล้วมีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใดหรือมีข้อมูลอยากจะเพิ่มเติมอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ